สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามพระอาจารย์ปริศนาแบบด่วนๆพี่น้อง พระอาจารย์ให้มาแล้วโตเดียวหางเดียวพี่น้องสำหรับคนทุนน้อยแม่น้องดาแนะนำให้เบิ่งคลิปนี้พี่น้องเพราะว่าเลขเพิ่นเน้นล่างให้ตัวเดียว พี่น้องโตเดียวแข็งๆพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าพระอาจารย์เพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ
ปริศนานะคะ งวดนี้นะคะ ปล่อยกลางดึกเลยนะคะ พระอาจารย์ปริศนาปล่อยกลางดึกให้หางเดียวพี่น้อง ไม่เคยเจอนะคะให้หางเดียวโคโลนะคะ เน้นล่างกันบน เน้นหางเดียวให้หางเดียวหางเดียวจริง ๆนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่1 เมษายน 2568 นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
สาธุ เจริญพรโยมนนทิยาเป็นจังได๋ดีหลับอย่างไป
<laughs> เพิ่นก็บ่ได้วางได้ดอกค่ะ เพิ่นว่าเลขพระอาจารย์ก็ยังตามคือเก่าเพราะว่ามันบ่หลายคู่ ก็
โอ้ยว่าเป็น
มีเข้ามีหลุดค่ะพระอาจารย์
FC หลับจัง
เพิ่นก็ว่าเมื่อไหร่จะปล่อย คือเงียบแท้ว่าซั่น <laughs> นนทิยาก็บ่มีคำตอบ
โอ้ยเงียบจังได๋ พระอาจารย์บ่ได้อยู่
พระอาจารย์ไปไสมาค่ะ
ไปก็ไป มื้อนี้ก็ไป เอาไปในจังหวัดกลับออกมาอำเภอ มาประชุมอีก
ค่ะ
ทำบ่ค่อยได้อยู่
ค่ะ
เลย ก็เลยซ่าแล้วก็
ค่ะ เน้นเลขหก
แม่ หลักหน่วยมีตัวเดียว
หลักหน่วย
หลักหน่วยมีตัวเดียว อันอาจารย์อื่นเพิ่นสิให้ตัวใดก็เรื่องของเพิ่นล่ะ
ค่ะ สูตรไผสูตรมันค่ะพระอาจารย์
แต่ว่าสูตรไผสูตรมัน สูตรพระอาจารย์ได้ซ้ำนี้
ค่ะ
มี สูตรมัน สูตรพระอาจารย์ได้ซ้ำนี้
ค่ะ
มีนี่ งวดนี้เอาแค่12สูตรพอบ่ต้องเอาหลาย
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็เขียนแล้วว่างั้น
ค่ะ
เขาก็เขียนแล้วว่างั้น จับคู่
หลักหน่วยตัวใดค่ะพระอาจารย์
หลักหน่วยให้หนึ่งตัวเดียว
ให้หนึ่งตัวเดียว
แม่ จับคู่ ให้61คู่เดียว
61
แม่
ตกกันบ่แม่ตกกันบ่ค่ะพระอาจารย์
ตกกัน16
กัน16
แม่น
เน้น61บ่ค่ะ
เน้น61กัน16
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ตำแหน่ง อัน สูตร เอาไปตามสูตร สูตรครบล่าง สูตรครบล่างกับ ชน หลายคู่อยู่แต่ว่า คันเอามาเทียบกับหลักหน่วยแล้ว คันเอาหนึ่ง มันก็สิเป็น61เอาสู่คู่คี่ไปเทียบ หลักสิบเป็นเลขคู่ หลักสิบเป็นเลขคู่ คันเอาตัดคู่คี่แล้วเรียบร้อย มันเหลือ6กับ8หลักสิบ
ค่ะ
ผู้ใดสิมัก8ก็ได้เด้อบ่เป็นหยัง
บ่
ผู้ใดสิมัก
บ่ได้กัน81บ่ค่ะพระอาจารย์
บ่ 6116คู่เดียว
อ๋อให้คู่เดียว ปล่อยกลางคืนเลยบ่ค่ะพระอาจารย์
ให้ แม่นปล่อยกลางคืนเลยให้โดดโดดคู่เดียว อันผู้ใดมักกัน จัดไป ผู้ใดบ่มักกัน เอาไว้แต่ซื้องวดหน้า
เน้นล่าง
ให้ 61คู่เน้น
ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ หลักสิบนะคะ หลักสิบ เน้น6กับ8นะคะ หลักหน่วยเป็น1นะคะ จับคู่พระอาจารย์เพิ่นให้61พี่น้อง ตัวกันคือ16พี่น้อง เน้นล่างกันบนนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก แม่ของดาว่าของพระอาจารย์ปริศนามางวดนี้ ของพระอาจารย์ปริศนามางวดนี้พี่น้อง เลขบ่หลายพี่น้อง เลขน้อยๆพี่น้องเอ้ยแม่ของดามักแบบนี้แหละพี่น้อง มักเลขบ่หลายถือกก็ถือบ่ถือก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเลขมันบ่หลายคู่พี่น้องเพราะว่า FC บางคนเพิ่นก็ทุนน้อยพี่น้อง อย่างของพระอาจารย์ปริศนานะคะเพิ่นว่าขอแก้มือใหม่งวดนี้พี่น้อง61ตัวเดียวนะคะ กัน16พี่น้อง แม่ของดาขออวยพรให้ FC มีโชคมีลาภกับพระอาจารย์นะคะงวดนี้ เลข6ตึกในซื้อได้พี่น้องมันบ่แม่นเลขดังนะพี่น้องเนาะ
กันบนมันบ่ค่ะ
เน้นล่างกันบนคือเก่า แต่ว่า เลข มีเขามีหลุดแต่ว่าพระอาจารย์นี่ คำนวณมึงแล้ว ไล่มึงแล้วว่าสูตรล่างนี่สูตรหลักหน่วยล่างนี่
ค่ะ
สูตรที่บ่ทันหลุด สูตรที่บ่ทันหลุด อาจสิมาซ่อนหนึ่ง ทุกสูตร ตัวอื่นก็ซ่อนอยู่แต่ว่า ซ่อนบ่เต็ม ซ่อนบ่เต็ม12สูตร งวดนี้เป็นยังจะเข้าหน่อยก็เก่าแต่ เอาหลายแต่ซ่อนตัวเก่าคือเขา
เอาหลายบ่ได้แล้วค่ะพระอาจารย์
เอาไป
FC บ่มีทุนแล้ว
แม่
บางคนก็เบิดหลาย
ก็เลยเห็นว่า FC นี่ก็เก็บหลับจำมาพอแห้งแล้ว
ว่าสิใช้หนี้ธ.ก.ส.มันติดหนี้หลายกว่าเก่าค่ะพระอาจารย์นนทิยาก็เบิดหลายคือกัน
ใช่ว่า โอ้ยวันนี้ก็เลยให้ว่า คันสิได้เบิดนี่ก็เบิดงวดนี้ล่ะ
ค่ะ
ให้61คู่เดียว ตัวรอง16เอาไปเน้นๆหนักๆแน่นๆคู่เดียวแข็งๆนี่ล่ะ
เน้นล่างกันบนคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
เป็นล่างกันบน อันผู้ใดบ่มักบนก็บ่ต้องซื้อ แต่ว่าให้เน้นล่าง เพราะว่ามันเป็นสูตรล่างคันมันสิขึ้นบนกะ กันไว้นิดๆน้อยๆก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าให้เน้นล่าง ให้หนัก61กัน16บ่ต้องเอาหลายคู่
สรุปเลขพระอาจารย์ปริศนานะคะ พระอาจารย์ปริศนา ให้61พี่น้องล่อง16เด้อพี่น้องเด้อ แห้งหน้าวานาศูนย์พี่น้องงวดนี้ลงทุนน้อยๆพี่น้อง เน้นหนักๆนะคะ พระอาจารย์ปริศนาเพิ่นบอกพี่น้องบอกว่า ซื้อล่าง บนหน่อยๆก็ได้พี่น้องเน้นล่างเด้อพี่น้องเพิ่นว่าแต่แม่น้องดาแนะนำ FC นะพี่น้องเนาะ FC อันนี้พี่น้อง เวลาเพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อบนซื้อล่างอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่พระอาจารย์เพิ่นเน้นล่างเด้อพี่น้อง เห็นถูกบ่เนาะพี่น้องมันมืด
ค่ะพระอาจารย์
ถ้าวิ่งวิ่งหนึ่งเด้อพี่น้อง
แม่นคันวิ่งให้วิ่งหนึ่ง ให้วิ่งให้วิ่งหนึ่ง
ผู้ใดเพิ่นมีทุนให้เพิ่นวิ่งหนึ่งแม่นบ่ค่ะวิ่งหนึ่งนี่สามารถวิ่งได้บนล่างบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น ให้วิ่ง ก็วิ่งเฉพาะล่างเด้อเฉพาะล่าง
อ๋อวิ่งหนึ่งล่าง
แม่น วิ่งเฉพาะล่าง เพราะว่าสูตร นี้หลักสิบนั่น เอาไปเทียบแล้วเรียบร้อย ซึ่ง สูตรหลักสิบชุดมาตรฐานแล้วก็ชุดหลักสิบพิเศษแล้วเอาไปตัดคู่คี่ แล้วเอา ไปเทียบคู่คี่ สองสามอย่างนี่แหละสี่อย่างนี่แหละมาลงอยู่ที่